สวัสดีค่ะ ระวังโดนปาก นั่ง นั่ง อยู่ นั่งบนหลัง ไม่หนักเลย 12 13 โลไม่หนักเลย ปัง ปัง ลงไปมาหนัก ปังครับ ลงไปเร็ว ลงไปเร็ว เจ็บแล้ว จะขึ้นมาอีก ลงไป ลงไปเร็ว ลงไปไหม จุ๊บหน่อย รักนะ